ได้ Official Selection ทั้งที่ หก ที่จากต่างประเทศ แล้วก็ได้ Best Short Film ที่อินเดีย ใช่เรื่องนี้ก็จะเป็นเล่าถึงคนคนหนึ่งที่เขามีโอกาสได้ไปรู้จักแสงสี มายา มิติของเขา แล้ววันแล้วสุดท้ายแล้วเขาก็อยากที่จะถอดทุกอย่าง เพื่อที่จะเป็นคนธรรมดา สวัสดีค่ะ มัดหมี่พิมดาวนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในรายการ Spectrum ค่ะ มันมีเริ่มจากการร้องเพลง แล้วก็รักการร้องเพลงมากตอนนั้น แล้วก็จะบอกทุกคนว่าไม่จะไม่มีทางเล่นละครเด็ดขาด แต่สุดท้ายแล้วพอมีโอกาสได้ไปออดิชั่นละครเวที ก็หลงรักในการแสดง ซึ่งปกติก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะชอบการแสดง แต่พอได้มีโอกาสออดิชั่นผ่านแล้วไปเรียนกับหม่อมน้อยต่อ มันเป็นเหมือนการเรียนปรัชญาชีวิต การแสดงมันไม่ใช่เรียนเฉพาะแบบการเป็นนักแสดงอย่างเดียว มันคือการเรียนรู้ที่จะเข้าไปอยู่ในชีวิตอีกคนหนึ่ง เรียนรู้ที่จะเข้าใจความรู้สึกมุมมองของเขา มันสนุกอะค่ะ มันมันไม่ใช่ตัวเองแล้วอะไรเงี้ย มันมีรู้สึกว่าเขาพาเราไปในพื้นที่ใหม่ๆ หม่อมจะสอนเสมอว่าการแสดงแบบ acting มันคือการกระทำ คือคนส่วนใหญ่บางคนจะคิดว่า acting คือการแสดงแสดง แต่ว่าไม่ใช่ acting คือการกระทำ มนุษย์คนหนึ่งกระทำอะไร ตัวละครนี้รู้สึกยังไงกระทำอะไร การแสดงสำหรับมันมีคือการที่เราได้มีโอกาสเป็นตัวละครตัวละครหนึ่งที่ถ่ายทอดเรื่องราวออกมา ทั้งในแง่ดีหรือไม่ดีก็ตาม แล้วเราทำให้สังคมได้ดูว่า เฮ้ย อันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ดีนะ และอันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี ก็เหมือนที่เขาบอกว่าการดูละครเหมือนการย้อนดูตัวเอง อันนี้เป็นเรื่องจริงเลย คือต้องบอกอันดับแรกก่อนว่ามันเกิดจากความรัก มันเกิดจาก passion คืออะไรก็ตามที่เราเริ่มทำจากความรัก มันมีเชื่อว่ามันจะไปได้ดีและไม่ต้องฝืนมากเกินไปอะค่ะ พอดีเรียนกำกับกับหม่อมน้อยมาหนึ่งคอร์สจบคอร์สแรกไปแล้ว แล้วก็เป็นประมาณ สี่สิบ ครั้ง แล้วทีเนี้ยเลยตั้งใจว่าเฮ้ยอยากมีผลงานเป็นของตัวเอง เราคิดว่าเฮ้ยมันอีกอีกอีกบทบาทหนึ่งที่เราไม่เคยลองในวงการตรงเนี้ยคือการกำกับเรื่องแรกที่ทำเนี่ยก็อยากจะทำเกี่ยวกับเรื่องความรัก ก็เลยคิดว่าอยากจะทำเกี่ยวกับว่าเฮ้ยคนเราอ่ะบางทีมันวิ่งตามหาความรักจากสิ่งสิ่งอื่นจากคนอื่น แต่เราลืมที่จะให้ความรักตัวเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นเรื่องแรก ก็คือชื่อเรื่อง Starlight ตื่นเต้นมายาเป็นอะไรที่แบบเป็นอะไรที่เกินความคาดหมายมาก เพราะว่าได้ Official Selection ทั้งที่ หก ที่จากต่างประเทศ แล้วก็ได้ Best Short Film ที่อินเดีย ใช่เรื่องนี้ก็จะเป็นเล่าถึงคนคนหนึ่งที่เขามีโอกาสได้ไปรู้จักแสงสีมายา มิติของเขาแล้ววันแล้วสุดท้ายแล้วเขาก็ อยากที่จะถอดทุกอย่าง เพื่อที่จะเป็นคนธรรมดาสามัญสิ่งที่อยากจะทำอันดับแรกเลยคือรู้สึกว่า อยากจะทำอะไรที่มัน impact สังคมที่บอกใช่ไหมคะแล้วมีความรู้สึกว่า มนุษย์เราสมัยนี้ไม่ใช่เฉพาะคนไทยแต่ว่าทั่วโลกเนี่ยเราบางทีเรา อยู่กับ illusions อยู่กับความหลง เราไปตาม ตามทางตามสังคมตามสิ่งที่คนพูดตามอะไรตลอดแล้วเรื่องนี้มันมีใช้ให้พี่เดวิดรุ่นพี่มันมีคนนี้เป็นนักผู้กำกับมาก่อนแต่ว่าไม่เคยเล่นละครมาก่อนเลยก็เขาไปเล่นเรื่องแรกแล้วก็ เราจะเล่าผ่าน movement รวมถึงแฟชั่นเสื้อผ้า เราเอาแบบเสื้อผ้ามาเป็น เป็นเหมือนหนึ่งในวัตถุดิบในในหนังเพราะว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมัน relate ได้ง่ายกับความที่เป็น illusions ความมายาฟูฟ้ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ใช่ว่าแฟชั่นไม่ดีแฟชั่นดีอยู่แล้วแฟชั่นทำให้เรามีชีวิต แต่ว่า อะไรที่มันมากเกินไปหนักเกินไป มันก็ มันก็เจ็บปวดมันก็แบบเหนื่อยอะ ในมุมของภาพยนตร์ทั่วไปอะไรเงี้ยสำหรับไม่มีมองว่าอยากที่จะเปิดโอกาสให้โอกาสสำหรับ คนทำหนังทุกรูปแบบมีว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะว่ามีเชื่อว่าทุกคนมีความฝัน และความตั้งใจที่อยากจะสร้างหรือผลิตผลงานดีๆขึ้นมาชิ้นหนึ่งเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง มีคิดว่าถ้าเรา ได้มีโอกาสแบบ support เขาได้อะ ได้สนับสนุนเขา เรามันก็จะเป็นทิศทางที่ดีในการที่จะทำให้เขามีกำลังใจแล้วก็เติบโต อยากจะทำต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีว่าเป็นสิ่งสำคัญ การให้โอกาสเป็นสิ่งสำคัญไม่นี่ว่ามีอยากให้องค์กรอะไรหลายๆที่แบบมีโอกาสเปิดโอกาสให้แบบว่านักแสดงเองรวมถึงผู้ผลิตหรือคนทำหนังอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นหนังภาพยนตร์สั้นแบบเล็กใหญ่หรืออะไรก็ตามแต่ให้เขามีโอกาสได้ได้ลงมือทำแล้วได้ ให้เป็นที่ประจักษ์ของสังคมมีว่าเป็นเรื่องที่ดี คิดว่าซอฟต์พาวเวอร์ดีเพราะว่าเราทำงานในวงการแบบ เราทำเราอยู่ในวงการของศิลปะตรงนี้ด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าเราได้รับการส่งเสริมตรงนี้ตัวศิลปินก็คงอยากจะมีกำลังใจในการที่จะทำงานต่อเพื่อสังคมเพื่อตัวเขาด้วยแล้วก็เพื่อคนอื่นมันอีกว่าในวงการครีเอทีฟแล้วก็วัฒนธรรมของไทยอ่ะมันเป็นอะไรที่แน่นมากๆอยู่แล้วเรามีของดีอยู่ในตัว เราแค่ยังไม่มีโอกาสได้แบบ ดึงมันออกมาใช้ขนาดนั้นศิลปินกับผลงานคือสิ่งสำคัญเพราะว่าศิลปินมีความฝันมี passion ในการสร้างผลงานและผลงานนี้มันจะประจักษ์สู่สังคมได้เพราะฉะนั้นตัวศิลปินก็เป็นผู้บุกเบิกเป็นผู้สร้างงานเป็นอะไรที่สำคัญใช่ คือคิดว่าอาจจะไม่สามารถถึงกับเปลี่ยนขนาดนั้นแต่คิดว่าอาจจะเป็นจุดประกายเล็กๆที่ ให้สังคมเริ่มตั้งคำถามก็ดีค่ะไม่ว่าเริ่มจากการที่เรา questions มีการตั้งคำถามก่อนตั้งคำถามกับตัวเองตั้งคำถามกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรามีว่ามันเป็นอะไรที่เป็น first step ที่ดีแล้ว จริงๆ อยากมีลูก <laughs> หนูอยากมีลูก แต่ว่า มันอาจจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่ต้องการณตอนนี้ได้ เพราะว่า ลูกน่ะจะมาหลังจากสิ่งที่เราแบบได้ทำในเราได้มีโอกาสในการลุยงานที่เราชอบแล้ว อย่างเช่นมันมีทำหนังสั้นไปสองเรื่องมันมีตั้งใจจะทำอีกหนึ่งเรื่อง แล้วมีก็ยังจะทำซีรีส์หรืออะไรอีกเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพอเมื่อไหร่เราทำเสร็จแล้วอะเราถึงจะเป็นความต้องการสุดท้ายที่เราอยากจะมี <laughs> แต่เราอยากมีลูกค่ะ แต่เป็นความต้องการสุดท้าย <laughs> ของณตอนนี้นะหมายถึงของณโมเมนต์นี้ เด็กรุ่นใหม่หรือไม่ว่าใครก็ตามในการที่เราจะเริ่มทำอะไรบางอย่าง บางทีเราอาจจะยังหา passion ไม่เจอ อาจจะยังหาว่าเฮ้ยเราชอบอะไรเรารักอะไร เราใช้เวลาในการค้นหาตัวเองได้ ไม่มีคำว่าสายเกินไป พอเราเจอปุ๊บเราลงมือทำแล้วพอเราลงมือทำออกมาเป็นชิ้นงานออกมาเป็นสิ่งที่เราสร้างแล้ว เราจะมีความภูมิใจแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยเฮ้ยฉันได้ทำแล้วนะฉันได้มีโอกาสค้นหาตัวเองมา แล้วฉันก็มีโอกาสได้ทำมาแล้ว แล้วยิ่งถ้าสิ่งที่เราได้ทำออกมาค่ะ คนดูคนที่เห็นผลงานเขารู้สึกซึมซับแล้วก็ได้รับพลังดีๆจากงานเนี้ย โอ้โหพี่มันเป็นอะไรที่แบบ มันเติมเต็มใจมากเลยอะอยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนได้ลองลงมือทำลองแบบหาสิ่งที่ตัวเองรักโดยที่ไม่ต้องรีบนะทำไปเรื่อยๆแล้วก็ ถ้าเจอปุ๊บก็จุดประกายต่อให้คนอื่นด้วย